สดชื่นจังเลย บรรยากาศดีจังเลยค่ะ คุณผู้ชมวันนี้ผัดฉ่าเนี่ยค่ะอยู่เขตชานเมืองนะคะ ใกล้ๆกรุงเทพนี่เองนะคะบริเวณด้านหลังนะคะก็จะเป็นทะเลสาบแบบนี้เลย บรรยากาศดีมากๆที่นี่เหมาะสำหรับการมาตั้งแคมป์นะคะ แล้วก็มาท่องเที่ยวปิกนิกย่างบาร์บีคิวค่ะ ต้องบอกว่าที่นี่สถานที่กว้างมากๆนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ ต้องบอกเลยว่าเขามีกิจกรรม adventure หลากหลายให้ทุกท่านได้เล่นกันด้วยนะคะ ที่นี่ดีมากๆเลย เดี๋ยวไปด้านในกันดีกว่าค่ะ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงค่ะ อาหารอร่อยมากเลยค่ะทุกคนแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะทำงานมาเหนื่อยๆนะคะ ก็มาชาร์จแบตให้ตัวเองแบบนี้นะคะ และที่สำคัญที่นี่นะคะ ไม่ไกลกรุงเทพเลยทีเดียวค่ะขับรถมาแป๊บเดียวเท่านั้นเอง ชาร์จแบตให้ตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดฉ่าก็อยากจะไปชาร์จแบตให้รถบ้างนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผัดฉ่าเนี่ยคะเอา DEEPAL E ศูนย์ เจ็ด มาที่นี่นั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกว่านะคะรถคันนี้เนี่ยเขามีแบตเตอรี่ที่ใหญ่มากๆเลย แต่เขาใช้เวลาในการชาร์จสำหรับ Quick Charge นะคะเพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะจาก สามสิบถึงแปดสิบ เรียกได้ว่ารวดเร็วแล้วก็ทันใจมากๆเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวผัดฉ่ากินเสร็จแล้วนะคะ จะไปชาร์จรถต่อค่ะ โอ้ย สดชื่นจังเลยค่ะคุณผู้ชมมาพักในเต็นท์นะคะประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เพื่อรอรถชาร์จอยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยชาชาร์จรถอยู่นะคะ ชาร์จแบบ ดี ซี นั่นเองนะคะ เป็นการชาร์จตั้งแต่ สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใช้เวลาเพียงแค่ สิบห้า นาทีก็เลยมาพักสายตาในเต็นท์ที่เนี่ยหูอากาศเขาดีมากจริงๆนะคะ แล้วก็บรรยากาศดี เดี๋ยวดูก่อนกี่โมงแล้ว อุ้ย ได้เวลาแล้วนะคะ ถึงเวลากลับแล้วต้องกลับไปทำงานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปที่รถกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ผัดฉ่านะคะก็อยู่ที่รถเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะเราชาร์จแบตเต็มเรียบร้อยเนี่ยค่ะพร้อมที่จะกลับบ้านแต่ก่อนที่จะกลับบ้านนะคะเดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงรถกันสักนิดนึงเนาะได้ทราบกันแบบคร่าวๆก่อนที่จะไปเห็นตัวจริงในวันเปิดตัวนะคะ ซึ่งสำหรับคันนี้นะคะกับ DEEPAL E ศูนย์ เจ็ด คันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ยเขาเป็น เอส ยู วี นะคะที่เรียกได้ว่าเป็นรถยนต์ที่อัจฉริยะ อารมณ์ประมาณเหมือนว่าเหมือนหุ่นยนต์เลยทีเดียว และที่สำคัญนะคะเขามีความยาวนะคะสำหรับรถคันนี้ถึง ห้า เมตรเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีความกว้างนะคะ สอง เมตร ดังนั้นนะคะเรียกได้ว่าคันนี้นะคะสามารถให้คุณเนี่ยทำได้ทุกกิจกรรมเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองขับต่างจังหวัด หรือว่าจะเป็น activity นะคะหรือว่าจะเป็นการมากางเต็นท์ไฟหน้าคันนี้เขาสวยมากนะคะ เพราะว่าเป็นแบบ Star Ring นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาจะเป็นตัว C แบบนี้เลยนะคะ จะเป็นวงแหวนที่เป็นตัว C แบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะคันนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับล้อนะคะขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ จะเห็นได้ว่าเนี่ยล้อเนี่ยเขามีตัวฝาครอบล้อมาให้แบบนี้เลย เพื่อลดในเรื่องของแรงเสียดทานของแรงลมนั่นเองนะคะทำให้การขับขี่เนี่ยดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ในส่วนของมือจับประตูนะคะคันนี้เขาจะเป็นแบบระบบไฟฟ้านะคะ ซึ่งเป็นซ่อนแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มในเรื่องของความสวยงามนะคะ แล้วก็หลังคาด้านบนเนี่ยนะคะ จะเรียบลงมาแบบนี้เลยเป็นหลังคา slope ลงมาแบบนี้นะคะ เรามาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่า ในส่วนของด้านท้ายคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าทุกท่านเห็นแล้วต้องอาจจะมีการสงสัยนิดนึงว่าเอ๊ะ ฝาท้ายเนี่ยเขาจะเปิดยังไงนะคะต้องบอกว่ามีการเปิดหลาย step นิดนึง แต่ต้องบอกว่าเปิดแล้วเนี่ยคุณต้องร้องว้าวอย่างแน่นอน เดี๋ยวจะทำการเปิดให้ดูนะคะ step แรกเลยนะคะสำหรับการเปิดหลังคาด้านบนนะคะ เราก็จะกดที่ปุ่มนี้เลย ตึ๊ก จะเป็นการเปิดกระจกก่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดหลังคาขึ้นแบบนี้เลย นี่เห็นไหมคุณผู้ชม ว่ามันเท่ขนาดไหนนะคะ เปิดหลังคาแบบนี้แล้วนะคะ ถ้าจะบอกว่าอยากจะเปิดหลังคาให้กว้างกว่านี้ ก็ได้เช่นกันนะคะ เขาจะมีปุ่มนะคะ อยู่ด้านบนตรงนี้เลยกด ตึ๊ก นี่หลังคาก็จะเปิดขึ้นไปอีก เหมาะสำหรับการใส่ของที่มีขนาดสูง อย่างเช่นใครไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ ซื้อของตกแต่งบ้านหรือของอะไรก็ตาม ที่มีการขนของและอยากใส่ของสูงตั้งอย่างนี้ได้เลยอารมณ์แบบ feel รถกระบะนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ค่ะ สงสัยใช่ไหมว่าเปิดตรงนี้เปิดยังไง เรามาดูกันค่ะ ตรงนี้เราจะเปิดตรงนี้เลย นี่กดด้านในเช่นกันเนี่ยค่ะเขาจะมีปุ่มให้อยู่ด้านใน ก็เปิดฝาท้ายออกมาแบบนี้เลย คุณสามารถนั่งได้กางเต็นท์ได้นะคะ แล้วก็นอนได้แคมปิ้งกันได้เลย หรือว่าใครที่ใส่ของนะคะที่มีขนาดยาวก็สามารถใส่ได้นะคะ เปิดแบบนี้เอาของใส่ได้ง่าย ๆ ด้านในนะคะ ตรงนี้เลยก็จะมีช่องเก็บสัมภาระต่างๆ รวมไปจนถึงอุปกรณ์ safety นะคะ อุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆนะคะ ที่สามารถเก็บได้ข้างในปิดแบบนี้อย่างดีเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ต้องบอกว่ากระจกตรงกลางเห็นไหมคุณผู้ชม มันเปิดอยู่ เพราะว่ามันสามารถเปิดได้แล้วมันก็ปิดได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวผัดฉาจะไปปิดให้ดูจากด้านในว่าเป็นยังไงนะคะ นี่ตอนนี้นะคะ กระจกเปิดอยู่นี่ผัดฉาเอามือออกมาให้คุณเห็นได้เลยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะปิดให้ดูว่าปิดยังไง กดด้านในได้เลย ตึ๊กนี่โอเค เปิดอีกทีฟึบ นี่เลยนะคะ ก็เป็นกระจกมีกั้นแบบนี้ด้วยนะคะ ง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากๆอ่ะเดี๋ยวเราปิดก่อนตึ๊บ เอาละค่ะ เราดูด้านนอกกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวผัดฉาจะพาทุกท่านนะคะ ไปดูด้านในกันบ้างนะคะ ว่าด้านในเนี่ยที่เขามีความกว้างถึง สอง เมตรเนี่ยเขาจะกว้างขนาดไหน เดี๋ยวเข้าไปดูห้องโดยสารด้านท้ายกันก่อนเลยดีกว่าค่ะมา เข้ามาสบายจังเลยค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้ผัดฉาอยู่ในห้องโดยสารตอนท้ายนะคะ ที่ต้องบอกเลยว่าเขามีความกว้างมากๆนะคะ ถึง สอง เมตรเลยทีเดียวนะคะ headroom ก็สูงมากนั่งรถสบายมากๆเลยนะคะ จะสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะก็สามารถนั่งได้สบายๆเลย แล้วก็นะคะในส่วนของที่พักเท้าตรงนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่ากว้างมากๆเลยทีเดียว เบาะเขานั่งสบายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเบาะตัวนี้เนี่ยเขาเป็น Zero Gravity นั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะ ตัวเบาะเขาออกแบบดีไซน์มานะคะ ให้มีแบบว่ารูระบายอากาศนะคะ มีแอร์ด้วยนะคะ ก็เย็นสบายชุ่มฉ่ำอย่างแน่นอน นี่เป็นนะคะด้านหลังนั่นเองที่สบายๆแบบนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าด้านหน้าเขาจะสบายแล้วก็สวยขนาดไหนค่ะ ไปดูกัน เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวผัดฉ่าจะพาทุกท่านนะคะ ไปดูด้านหน้านะคะ เราเข้ามาที่รถแบบนี้เลยนะคะ ปิดประตูปุ๊บก็จะเจอกับระบบ Welcome Seat นั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ตามที่ค่าที่เราได้ตั้งเอาไว้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัยนะคะเขาสามารถปรับได้นะคะแบบ สี่ ทิศทางด้วยกันนะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ต้องบอกว่าด้านในอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ เป็นเบาะแบบ Zero Gravity นะคะ ซึ่งสามารถปรับได้นะคะหลากหลายทิศทางนะคะ ในส่วนของคนขับเนี่ยก็ปรับได้ แปด ทิศทางเลยนะคะ แล้วก็ตัวเบาะตรงนี้เนี่ยนะคะ สามารถถอดได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะเข้าโหมดแคมป์เนี่ยนะคะ เราก็ถอดเบาะไปเลย แล้วก็ปรับเบาะเอนนอนนะคะ ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นอนดูดาวกันได้เลยนะคะ คุณผู้ชมบอกเลยนะว่าสบายมากๆ นอกจากนี้นะคะ ตัวเบาะตัวนี้นะคะ เขาก็ยังมีนะคะ เมื่อยไหมคะ เวลาขับรถแล้วแบบเมื่อยน่องอะค่ะ อยากจะพักขาสักนิดนึงนี่ปรับได้แบบนี้เลยนะคะ สามารถปรับแบบเป็นเบาะนอนน่ะ อารมณ์เหมือนเราจะไปนวดแบบนี้เลย นี่ปรับเบาะแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมเป็นไงล่ะ แล้วก็น่องเราก็จะสบายมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็เอนเบาะลงไปได้เลยนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวผัดฉ่าจะนอนแล้วนะคะ เราก็จะนอนดูดาวด้วยนะคะ เพราะว่าเรามี panoramic sunroof แบบนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะไปตั้งแคมป์นะคะ ก็นอนดูดาวได้เลย ดูสิ ดูสิ เบาะ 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 ไปละจ้า ฉันนอนเลยจ้ะ นอนแบบนี้เลยสบายมากนะคะ แล้วอย่างที่บอกว่าเราสามารถถอดพนักพิงศีรษะตรงนี้ออกได้ด้วยนะคะ แล้วใครมีที่นอนลมยาง อยากจะเอามาใส่ด้านในนะคะ ก็สามารถใส่ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็หน้าจอค่ะ นี่เลยเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่นะคะ คือต้องบอกเลยว่าตัวหน้าจอนี้ก็เป็นไฮไลท์อีกไฮไลท์หนึ่งเช่นกันนะคะ เพราะว่าเวลาเรานั่งแล้วเนี่ยนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะตั้งค่าให้เป็นอัตโนมัตินะคะ แต่ถ้าไม่ตั้งค่าเนี่ยก็สามารถกดที่หน้าจอได้นะคะ เราจะกดนี่ให้หน้าจอหันมาหาเราแบบนี้ได้เลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโหมดของความปลอดภัยในรถนั่นเองค่ะ เพราะว่าหน้าจอหันมาหาเราแบบนี้เราก็จะมองเห็นชัดเจน เราไม่ต้องเอื้อมแบบนี้นะคะ เพราะว่าเวลาเราขับรถอยู่เราอาจจะไม่ถนัดนะคะ ก็สามารถกดในส่วนของปุ่มการตั้งค่าต่างๆได้ แล้วก็คันนี้เนี่ยเขามีไฟ Ambient Light นะคะ ถึง สองร้อยห้าสิบหก สีเลยทีเดียว เป็นไฟที่สร้างอรรถรสในการขับขี่นะคะ ให้ทุกท่านเนี่ยขับขี่กันได้แบบสนุกมากยิ่งขึ้นนะคะ เพิ่มสีสันลูกเล่นในรถมา และที่สำคัญนะคะ เครื่องเสียงคันนี้นะคะ บอกได้เลยนะว่าไม่ธรรมดาไม่เบาเลยทีเดียว เพราะว่าเขามาถึง สิบแปด ตัวด้วยกันนะคะสำหรับลำโพงนั่นเองเนาะ แล้วเขาก็จะมีโหมดนะคะ ในการตั้งแคมป์ซึ่งสามารถเปิดเพลงจากนอกรถได้อีกด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการตั้งแคมป์ที่มีอรรถรสมากยิ่งขึ้น สนุกสนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะ สีเนี่ยเขามีให้เลือกถึง ห้า สีเลยทีเดียวนะ สีขาว สีดำ สีเทาที่เป็นเทาอ่อนแล้วก็เป็นเทาเข้มเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งสีนะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็นสีใหม่แล้วก็คือสีเขียวนะคะ ที่จะออกอารมณ์แบบสไตล์แบบสีหยกนะคะ เป็นแบบหยกสีเขียวให้อารมณ์แบบสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ภายในนะคะ เขาจะมี สอง สีด้วยกัน ก็จะเป็นสีดำแบบที่เรานั่งอยู่กันตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งสีนะคะ ที่เป็นไฮไลท์ของเขานั่นก็คือสีส้มนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าเพิ่มอรรถรสในการขับขี่นะคะ ให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากด้านในจะกว้างแล้วนะคะ ด้านนอกตรงนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์พิเศษนะคะ ที่สามารถเก็บของได้ใส่ของได้แล้วก็ปิกนิกได้นั่นเองนะคะ นี่เปิดมาแล้วด้านในตรงนี้กว้างมากเลยนะคะ ก็สำหรับในการเข้าแคมป์เนาะก็จะต้องมีถังน้ำแข็ง มีน้ำแข็งมีเครื่องดื่มต่างๆ หรือว่าอาหารเราสามารถนำใส่ในนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็แช่เครื่องดื่มเย็นๆ แล้วก็กดโหมดของการเปิดเพลงนะคะ ที่เป็นเพลงออกมาด้านนอกเป็นลำโพงด้านนอกนะคะสองตัวบอกได้เลยว่าฟินสุดๆเลยนะคะสำหรับการตั้งแคมป์นั่นเองค่ะ ตอนนี้ถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปขึ้นรถและกลับบ้านกันดีกว่าค่ะ อันนี้เรารู้สึกว่าเราพอถอนคันเร่งแล้วมันยังอยู่ในในความความเร็วที่เราขับมา มันยัง มัน smooth อะ smooth มาก
ช่วงนี้ใช้ความเร็วได้เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบเลยเหรอคะ งั้นเรามาทดลองกันนะคะ ว่า เจ็ดสิบ เป็นยังไง โอ้ สี่สิบห้า ก็ fast มากแล้วอะ โอ้ แรงมาก นี่ไม่น่าเชื่อนะคะว่านี่คือรถไฟฟ้า
ก็ตรงนะ